สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดู ถุง กระดาษห่ออินทผลัมเก่านะครับท่านผู้ชม ที่ใช้ มาในปีที่แล้วนะครับผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับท่านผู้ชมว่า จะ นำมาใช้ในปีนี้นะครับถุงกระดาษเก่าจะใช้ได้หรือไม่นะครับ มี ท่านผู้ชมนะครับสอบถามทางโทรศัพท์เข้ามานะครับว่าใช้ได้ไหมนะครับ วันนี้ก็จะมาลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับว่า ถุงกระดาษ สภาพแบบไหนนะครับใช้ได้นะครับ ในการนำถุงกระดาษเก่านะครับตั้งแต่ปีที่ผ่านมานะครับ นำมาใช้ได้ไหมนะครับก็ใช้ได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับสภาพของถุงนะครับว่า อยู่ในสภาพดีหรือไม่ดีนะครับ ก็ให้ดูสภาพนะครับ ภายในนะครับก่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับ ว่ามีรูไหมนะครับรูทะลุนะครับ ครับแล้วก็มาดูสภาพภายนอกนะครับว่า สภาพถุงนะครับ เป็นอย่างไรนะครับ ครับสภาพของถุงบางถุงกระดาษนะครับที่ใช้แต่ปีที่แล้วก็จะมีรูเล็กๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับนี่ครับรูนะครับอยู่ด้านบน ขอบกระดาษนะครับ ถ้ามีรูนะครับสภาพไม่ดีนะครับก็ มาใช้กับ ปีนี้ก็ไม่ได้นะท่านผู้ชมนะครับสภาพถุงถูกฝนในปีที่แล้วนะครับ ถุงกระดาษที่ขาดนะครับ ที่ขาดนะครับ ก็จะใช้ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ถ้านำไป ปะนะครับหรือว่าเอากระดาษ ห่ออินทผลัม อีกถุงหนึ่งนะครับที่มีสภาพดีแล้วก็ตัดมาแปะทาบนี่ ปะไว้ก็ใช้ได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ที่เป็นรอยขาดนะครับท่านผู้ชม ผมนำถุงกระดาษนะครับ กระดาษเก่าเหมือนกันนะครับมาตัดแล้วก็มาปะ ไว้นะครับลักษณะนะครับนะครับ นะครับ ถุงกระดาษเก่านะครับ อันนี้ใช้ได้นะครับสภาพยังดีอยู่นะครับท่านผู้ชมนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นเบอร์ เบอร์ใหญ่สุดนะครับเบอร์ใหญ่สุดนะครับ นะครับ เบอร์ เอ็กซ์ แอล นะครับท่านผู้ชมนะครับของ ชุดฟง ยี่ห้อนี้กระดาษจะหนาหน่อยนะครับที่ผมใช้ในสวนนั้นก็มีประมาณ สองยี่ห้อนะครับสำหรับ สวนของผมนะครับ สภาพก็ยังดีอยู่นะครับอันนี้ สีของกระดาษอาจจะจางลงนะครับแต่ว่า สภาพยังดีอยู่นะครับไม่มีรอย รูเล็กๆนะครับ เพียงแต่ว่าสภาพ ถุงกระดาษหรือว่าสีตรงด้านนอกนะครับ ถูกแดดนะครับสีก็เลยเปลี่ยนจาก สีน้ำตาลนะครับน้ำตาลเข้มกลายเป็นออกสี สีจางๆหน่อยนะครับท่านผู้ชม จะออกไปทางสีขาวนะครับ มีสภาพภายในนะครับ ครับก็ยังดีอยู่นะครับ ก็ใช้ได้ครับท่านผู้ชมนะครับ มาดู ถุงกระดาษนะครับที่มีสภาพไม่ค่อยดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ สภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ก็ใช้ได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ใช้ได้ สภาพอาจจะบางหน่อยนะครับแต่ว่าในการใช้นะครับ ผมจะใช้สองถุงนะครับสองถุงนะครับ ห่อซ้อนกันนะครับ ในจันเดียวนะครับอันนี้ก็ใช้ได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ขึ้นอยู่กับ สภาพของถุงด้วยนะครับนะครับสภาพเก่า เนื่องจากว่าสีจางไปถูกแดดนะครับ รูพุนไม่มีนะครับรูเล็กๆนะครับก็จะใช้ สองถุงนะครับซ้อนกันนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ใช้ได้นะครับเป็นการประหยัดนะครับท่านผู้ชมนะครับ ถุงกระดาษในปีที่ผ่านมายังดีอยู่นะครับ ครับนี่ก็ยังดีอยู่นะครับท่านผู้ชม ก็นำมาใช้ได้นะครับ ใช้ได้ นี่ครับเห็นว่า ด้านนอกนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่านะครับก็จะมี ลาขึ้นนะครับลาขึ้นนะครับ แล้วก็ขาดนะครับอันนี้ใช้ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ถือว่าขาดแล้วก็มีรูพุนเยอะๆนะครับ อันนี้ก็ใช้ไม่ได้นะครับ ก็ต้องแยกออกนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับสภาพของถุง ครับ มีรูลักษณะนี้น้ำเข้าได้นะครับ ถ้าจะนำมาใช้ในปีนี้นะครับ สภาพ อีกด้านหนึ่งยังดีนะครับ ก็จะ ซ้อนเป็นสองถุงนะครับ โดยเอาถุง สภาพ ไม่ค่อยดีนะครับ ใส่อยู่ด้านในนะท่านผู้ชมนะครับ เอาสภาพถุงนะครับที่ ดีหน่อยนะครับ มาห่อไว้ด้านนอกนะครับ เป็น ชั้นนอกนะครับ กระดาษ ที่มี สภาพดีกว่านะครับท่านผู้ชมนะครับ สอนกันได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็มาดูจั่นอินทผลัมนะครับที่นำ ถุงกระดาษเก่านะครับ มาใช้ในปีนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับนี่ครับ อันนี้ห่อแล้วเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม อันนี้สภาพดีหน่อยนะครับก็ใส่แค่ชั้นเดียวนะครับ แค่ชั้นเดียวนะครับ สภาพที่ดีก็นำมาใช้ได้นะท่านผู้ชมนะครับ ส่วนจันที่เล็กนะครับก็ นำถุงกระดาษที่สั้นหน่อยนะครับมาใส่อันนี้ถุงเก่าเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับปีที่ผ่านมานะครับ สภาพก็ยังดีนะครับ ครับ แต่ว่าอาจจะมีราขึ้นดำๆนะครับแต่สภาพโดยทั่วไปยังดีนะครับ ในกรณีนะครับสภาพถุงนะครับ ไม่ค่อยดีนะครับแต่นำมาใช้ในปีนี้ได้นะครับแต่ว่าต้องซ้อนนะครับ ถุงกระดาษสองอันนะครับท่านผู้ชมนะครับนะครับ นี่คือชั้นในนะครับชั้นในนะครับ ครับ ชั้นในนะครับ นี่ก็ชั้นนอกนะครับ ก็ใช้เป็นสองถุงกระดาษนะครับห่อซ้อนกันก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับ ก็สามารถกันน้ำได้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับ สภาพยังดีนะครับถุงกระดาษเก่า นี่เป็นถุงกระดาษใหม่นะครับ ก็ ใช้ได้อยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ สภาพถุงกระดาษไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ไม่ค่อยมีรูพุนนะครับแต่บางนะครับก็มาซ้อนในลักษณะ ในแบบนี้นะครับสองถุงนะครับซ้อนกันนะครับ คือชั้นในนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็อยู่ชั้นนอกนะครับ ก็ทำได้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะครับ มาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ก็ใช้กระดาษเก่าเหมือนกันนะครับ อันนี้สภาพดีหน่อยก็ชั้นเดียวนะครับ เป็นถุงกระดาษใหม่นะครับถุงกระดาษใหม่ กับถุงกระดาษเก่า ก็จะมีความแตกต่างกันอยู่ที่ รอยย่นของถุงกระดาษนะครับอันนี้รอยย่นไม่ค่อยมีนะครับ นะครับเก่ากับใหม่นะครับท่านผู้ชม กันน้ำได้ดีนะครับ สภาพก็ยังดีอยู่นะครับ อันนี้ไม่ต้องซ้อนนะครับคือสภาพก็ดีอยู่แล้วนะครับ นะครับถุงกระดาษใหม่นะครับแล้วก็เก่านะครับ อันนี้ก็ใหม่กันนะครับ อันนี้ก็เป็นถุงกระดาษเก่าในปีที่ผ่านมานะครับ ถ้าสภาพสภาพยังดีนะครับท่านผู้ชม ก็ใช้ได้ประมาณสองปีเลยนะครับ ถุงกระดาษห่ออินทผลัมถุงเก่านะครับ นะครับถุงใหม่ก็จริงนะครับแต่ว่าผมเอา ถุงกระดาษที่ตัดออกนะครับ ที่ยาวเกินไปนะครับนำมาต่อนะครับนะครับ ก็จะมี รอยต่อนะครับเห็นได้ชัดเจนนะครับท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ก็ใช้ได้ดีนะครับท่านผู้ชม นะครับ ในปีหน้านะครับสภาพยังดีก็ใช้ได้อีกนะครับท่านผู้ชมสำหรับ ถุงกระดาษที่นำมาต่อนะครับแต่เป็นถุงใหม่นะครับ ครับท่านผู้ชมที่ มีถุงกระดาษเก่านะครับ ที่สภาพยังดีนะครับ แล้วก็ไขข้อข้องใจนะครับท่านที่โทรมานะครับผมก็นำมาใช้เหมือนกันนะครับถุงกระดาษเก่านะครับก็ใช้ได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ดีกว่าจะทิ้งนะครับท่านผู้ชมนะครับนำมา ใช้ได้เลยนะครับสำหรับ ห่ออินทผลัมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจานเล็กจานใหญ่นะครับจานเล็กก็ใช้ถุงเล็กนะครับท่านผู้ชมให้เหมาะสมนะครับ กับ ความโต แล้วก็เล็กของจันนะครับ มันมีถุงหลายขนาดนะครับท่านผู้ชม นะครับ หลายขนาดหลายไซส์นะครับให้เลือกซื้อกันนะครับ ครับส่วนใหญ่ผมก็จะสั่งซื้อทางออนไลน์นะครับทาง Lazada นะครับ หรือว่าทาง Shopee ก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ มีขายอยู่นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็พาท่านผู้ชมมาดูนะครับ กระดาษนะครับ ว่ากระดาษเก่าในปีที่ผ่านมาใช้ได้ไหมนะครับใช้ได้นะครับขึ้นอยู่กับสภาพของถุงนะครับถ้าสภาพของถุง บางหน่อยนะครับ ก็จะซ้อนกันสองถุงนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ใช้ได้นะครับป้องกันน้ำได้ดีเหมือนกันนะครับ สำหรับถุง เก่าที่สภาพดีนะครับก็ นำแค่ถุงเดียวนะครับ มาห่อจั่นอินทผลัมก็ใช้ได้นะครับท่านผู้ชมนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปใหม่ๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับสวัสดีครับ